กระบะคันนี้ไม่ใช่กระบะที่เข้ามาตอบโจทย์กระบะโดยทั่วๆไปหนึ่งคือรถของเราต้องมี intelligence เทคโนโลยีที่เป็น first in class และ best in class ที่เราใส่เข้ามาในตัวรถครั้งแรกของประเทศไทยเนี่ยเราใส่ให้มาจัดเต็มจริงๆ อันดับสอง interior ของรถเราทุกคันนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะมีความหรูหราแล้วก็มีระดับก็ใส่มาในตัว POER SAHAR อันนี้ค่ะ
สุดท้ายเลยนะครับเรียกว่าความปลอดภัยต่างๆที่เกิดขึ้นนี้เราใส่ลงไป และเราเล็งเห็นว่ามันมีโอกาสนะครับที่เราสามารถที่จะเข้าไปในตลาดนี้ได้นะครับก็คือจุดของคำว่า the new first class intelligent pickup ทริปนี้เป็นเรียกว่าทริปพิเศษเลยคราวนี้จะออกมาในรูปแบบเป็นฟรีรันนะครับ
ขอให้ทางทุกท่านเดินทางปลอดภัยแล้วก็สนุก enjoy กับ POER SAHAR ของเรานะคะ
ก็ต้องบอกว่าเขาเป็นรถกระบะเนี่ยที่สามารถใช้งานในลักษณะผู้บริหารนั่งได้ข้าราชการระดับสูงนะฮะเจ้าของธุรกิจที่อยากนั่งด้านหลังแล้วมีคนขับแต่ต้องการรถกระบะที่มันมีความอเนกประสงค์ในภารกิจต่างๆ
เป็นครั้งแรกในตลาดปิกอัพเหมือนกันนะที่ได้เครื่องยนต์ที่เป็นขุมพลังไฮบริด เอช อี วี เข้ามานะครับในเรื่องของการขับขี่จากกรุงเทพมหานครมาที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับเราก็เจอทั้งโค้งซ้ายขวาโค้งแคบกว้างต่างๆใช้ความเร็วในรูปแบบต่างๆในเรื่องของการทดสอบมาอย่างเต็มที่ต้องบอกว่ามันน่าสนใจมากๆ
ด้วยพลังเครื่องยนต์เนี่ย สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า บวกกับมอเตอร์ หนึ่งร้อยหก แรงม้า ส่วนอัตราสิ้นเปลืองหลายคนเขาว่าเขากินกันเนี่ย ผมว่ามันก็สมเหตุสมผลนะครับ คุณมีม้ารวมๆแล้วเกิน สามร้อย แล้วคุณเรียกใช้มันบ่อยๆ จะให้กิน สิบสอง กิโลลิตร ผมว่ามันก็ไม่ใช่ไงครับ
ช่วงลงเขาไม่ต้องใช้ engine brake เยอะเลย เนื่องจากเวลาเรายกคันเร่งปั๊บอะครับระบบของรถไฮบริดเนี่ยมันจะมีการ generate แบตเข้าไปเก็บนะครับผมมันก็จะช่วยชะลอรถได้ดีมากครับผมก็คือใช้เบรกน้อยมาก
ดีไซน์รูปลักษณ์ก็ต้องบอกว่ามาในสไตล์ที่แข็งแกร่งบึกบึน แต่ว่ามีความหรูหราพรีเมียม กระบะท้ายเนี่ยเป็นแบบระบบไฟฟ้าด้วย คุณไม่ต้องมาเอามือเปิดเลย คุณแค่จิ้มไปที่ปุ่มนะครับ ตัวกระบะท้ายก็เปิดได้ทั้งแบบตู้กับข้าวนะครับ แล้วก็เปิดลงมาแบบปกติก็ได้ด้วย ดีไซน์ภายในก็หรูหราสวยงามอลังการ
ห้องโดยสารนะที่มันโอ่โถงเป็นรถกระบะที่ให้พื้นที่ในห้องโดยสารใหญ่ที่สุดในรถกระบะเมืองไทยนะครับเวลานั่งเบาะหลังของมันเนี่ยจุดขายเลยนะฮะเหมือนเรานั่งรถซีดาน D segment มันสามารถขยับเลื่อนเบาะเอนได้อีกนะเพิ่มองศาในการพิงเบาะนะครับ
มันลื่นไหลแล้วก็ smooth ได้ดีมากๆครับ อัตราเร่งก็เด่นนะครับ ช่วงล่างการยึดเกาะถนนก็ดีเยี่ยมครับ แล้วก็การเก็บเสียงหรือว่าสิ่งต่างๆที่ตัวรถมีมาให้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตในรถกระบะที่เน้นเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ความ Luxury แบบนี้นั่นเองครับ
ฟีเจอร์ฟังก์ชันอื่น ระบบความปลอดภัย Great Wall Motor เขาก็ไม่ด้อยอยู่แล้วนะครับ เวลาให้ระบบความปลอดภัยมาจัดเต็มนะ
ระบบความปลอดภัยเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าล้นไปหมดเลยนะมีแบบตุ๊ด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 เงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับในบางกรณีเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกปิดได้ในฟังก์ชันที่อยู่ในจอกลางของเขานั่นเองนะครับ
สิ่งที่ชอบก็คือผมมองไปที่เรื่องของโหมดนะฮะแทงร้อยมีมาไงเนี่ยมีมาแบบนั้นเลยครับผมก็วิ่งได้ สิบเอ็ด สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ปกติคันนี้นะฮะจะเป็น full time นะฮะแต่เวลาใช้ Eco มันจะขับเคลื่อนล้อหลัง Eco เนี่ยมันมีส่วนหนึ่งของการตัดเรื่องของหัวฉีดนะครับเรื่องของการยกคันเร่งการใช้ ถือว่าเป็นการบริหารการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า
ในขณะเดียวกันถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยโอเคตรงใจเลย ทั้งน้ำหนักพวงมาลัยการตอบสนองคันเร่ง มันห้าวแบบผู้ใหญ่ห้าวอ่ะกำลังดี
เท่าที่ได้ลองขับขี่ดูแล้ว โหมดสปอร์ตนี่อัตราเร่งเร้าใจมาก ถ้าได้ออกตัวจากจุดหยุดนิ่งนะ ช่วงศูนย์ถึงร้อยนี่เรียกว่าดึงหลังติดเบาะเลย แรงคือเรียกว่าเหลือเฟือนะครับผม
Combine Power แล้วเนี่ยโอ้โหอัตราเร่งเขาเนี่ยเมื่อกี้ลอง test ศูนย์ถึงร้อยดูเนี่ยเจ็ดวิมีให้เห็นนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ
ก็ลงตัวกับเรื่องของช่วงล่าง ลงตัวกับเรื่องของเบรกนะฮะเบรกก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อน้ำหนักที่ สอง ตันครึ่งขนาดนี้เบรกเนี่ยเอาอยู่สบายนะฮะ